เป็นหนุ่มแก่นคอน ขย้อนเว้าไทยบ่แข็ง กกลิ้นบ่ค่อยมีแฮง พอเว้าไทยแฉ่งกับหนุ่มเมืองไกล พ้อหน้าผู้สาวอ้ายแคดแลดลาว จนเป็นนิสัย เหลียโตนชาติอ้ายแน่สาวไทย ผู้แก้มแดงใสคือบักเชียเชีย สวัสดีครับ พี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปนะครับ มื้อนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสนะครับ มาเยี่ยมเยือนถิ่นเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสะอาด อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นครับ มาเป็นครั้งที่สองนะครับเนาะ เพื่อได้พาพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ได้มาชมบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือแห่งนี้ครับ ครับ ณ ขณะนี้ครับ เฮาก็ได้มาอยู่ในบริเวณด้านหน้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสะอาดนะครับ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ เฮาก็ได้มีโอกาสนะครับ มาพบปะกับผู้บริหารของตลาดนัดแห่งนี้นะครับเนาะ เป็นเฮียนะครับ ผู้มีความสามารถกว้างขวางนะครับ ในบริเวณในถิ่นแห่งนี้นะครับ มีความสามารถในการบริหารจัดการตลาดนัดครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่อเล่นชื่อเอนะครับเนาะ
ครับ
กะตลาดเฮาเพิ่งเปิดใหม่ จริงๆก็เปิดมาครบปีแล้ว แต่มันมาติดโควิด
ครับ
ก็เลยหยุดชะงักไป เพิ่งมาเปิดโตใหม่เมื่อเดือนที่แล้วนี่ครับเปิดได้ประมาณห้าหกนัดนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็ฝากตลาดนี่เด้อครับ
ครับ
อยู่อำเภอแวงใหญ่
ครับ
ตำบลโนนสะอาด บ้านโนนสะอาดนี่แหละครับ
ครับ
หมู่ 1 อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น
ครับผม
ครับ เปิดทุกวันพฤหัสบดีนะครับ
ครับ
ผู้ใดอยากมาชมมาเยี่ยมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม
ครับผม
ครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ตลาดใหม่ครับผม
ครับผม เอานี่นะครับพี่น้อง ก็เป็นตลาดแห่งใหม่นะครับ ที่ทางช่องเฮาได้มีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมเยือน สิได้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับเด้อ อ่ะ เนื่องจากเฮียเอต้องไปรับแขกนะครับ เดี๋ยวเฮามาชมราคางัวที่ตลาดนัดแห่งนี้ได้เลยครับ มารอบนี้รู้สึกจะ งัวจะหลายขึ้นจากรอบที่แล้วเด้อครับที่มาที่ทางช่องได้มาประมาณจัก เกือบเดือนนะครับ 3-4 อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ นะครับเนาะ นี่คือบริเวณของตลาด อันนี้ฝั่งหนึ่งนะครับเด้อจริงๆที่ของเฮียเพิ่นจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับมีทั้งสองฝั่งเลย นะครับ บริเวณกว้างขวางครับ เดี๋ยวจะพาสำรวจราคา งัวอยู่ที่ตลาดนัดแห่งนี้นะครับเด้อ ว่างัวทั้งโซนขอนแก่นนี่เพิ่น ว่ากันเท่าใดนะครับ <laughs> เบิ่ง จากคันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวรอจะข้าวครับ
นาย นาย สนใจบ่นี่ <laughs> เอาไว้ไปพ่อใหญ่จ้อยตุนในเปียงเรามาตุนหัวนี่
ครับ
60 กว่านี่ สามตัวนี่
สามตัวตัวนั้น
อ๋อ ขายเหมาเลยบ่ครับพ่อ
ครับ
ครับ60กว่าเนาะพ่อเนาะ
65ครับ
65ครับพี่น้อง 65,000 บาทครับ
สามตัวแม่ลูก
เหมาแม่ลูกครับ3ตัว เอา
เขามันหักหน่อยหนึ่งมันขึ้นรถ
ครับ
เป็นบามันแม่มันน่ะ
ครับ รับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
นี่คือเรื่องอะไร
ครับเนื้อหนังดีเลยครับพี่น้องเนี่ย
เขามันขึ้นรถซื้อครับหัวแตก สองสามมือ
โอ้คางนี่บ่ครับตัวใดครับ ตัวนี้บ่ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เขาก็หักว่าสั่นเดี๋ยวผมเบิ่งถ่ายครับ 65,000 บาทครับ นี่นุ่มน้อยนะครับนี่นุ่มน้อย
ตัวนี้ลูกมันค่ะตัวแดง
ครับ
ลูกทั้งสองเหรอครับ
ครับ นุ่มน้อยครับนุ่มน้อยทั้งสองนุ่มเลย65,000 บาทราคาคุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม ครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
086
086
160
160
8610
8610 086 160 8610 นะครับเด้อ
ครับผม
65,000 บาทครับแม่ลูก3 โตครับราคาต่อรองได้ครับ
ต่อได้
รับประกันทุกอย่างนะครับพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม โอเคครับขอบคุณหลายครับ
ครับ
อันนี้ของไผครับ ของพ่อบ่พ่อสวัสดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
ถือมีคนซื้อเปิดไว้ที่13ครับเนี่ย
ครับ แม่ลูกป่ะครับ43ครับพี่น้องแม่ลูกครับ 43,000 บาท เอาเบิ่งราคาทั้งโซนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ 43,000 บาทครับ แม่ลูกลูกแลนไปพุ่นละ นี่ครับ เบื้องด้านนี้ครับ อันนี้เบื้องเบิดโตเลยพี่น้อง ลูกอยากดื้ออยู่ครับ อ้าวสีขาวสู่แดดงามครับผมเขาสวย ครับ ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับพ่อ นี่บ่ครับ
เบอร์โทรดิ
ครับ
098
098
6606
6606
291
291 098 6606 291 43,000 บาทนะครับพี่น้องลูกผู้หรือแม่ครับนั่นแน่บ่เห็นลูกแม่เด้อครับพี่น้องเอาคุณครับ
เห็นลูกกันบ่
<laughs> มันแล่นไปพุ่นแล้ว
แม่นลูกกันบ่แม่น แม่นได้หมด
ครับ โอเคพี่น้องสนใจติดต่อคุณพ่อมาได้เด้อครับขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ของไผเนาะนี่
จาน
อันนี้ง้อไผเนาะครับนี่
ใช่ครับ
คันนั้นกับคันนี้ครับคันนั้นของไผครับ
คันนี้สิครับ
ครับ
ของผม
ครับ คุณพ่อพาผมเบิ่งนะ
ครับครับเอาเลยครับ
เอา ตัวในสุดเนี่ยพ่อแดงๆไงเท่าไหร่ครับ
ผมขายไปแล้วครับขายเมื่อกี้ไป
โอ้ขายหมดแล้ว เอาผมขอราคาหนะครับสั่นเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากรู้ราคาทั้งนี้ครับ
โอ้ ผม ขายแต่ละเมื่อกี้ขาย35,700
ตัวแดงนี่เนาะครับเนาะ
คู่นี่ครับคู่เลยทั้งคู่ครับครับ
คู่นี่บ่ครับคู่แดงนี่บ่พ่อ
ครับ
35,700ครับพี่น้องราคาส้นนี่ครับ35,700ให้เบิ่งท้าย เอาเด้อคุณพ่อเพิ่นขายไปแล้วครับ35,700 บาทครับ
ครับครับครับ
เอา
ไม่ได้ถามหนูถ้าได้บอกมั่วกัน ที่เรามู่เป็นบ่ที่เรามู่แล้วแค่บ่ พอใจเอ็มร้อย สิบ่เป็นหยังพอก็ไม่กินเจ้าไม่กินซื้อได้น้ำใจ
เอา
เนี่ยว่ามีเรื่องกับล่ำนะ
ครับ
เอาลูกละ ครับขอบคุณครับลูกละ
เอาตัวนี้แหละครับพ่อขาวๆเนี่ยครับขายไว้เท่าไหร่
ขาวๆนี่ราคา15,500ครับ
ขายแล้วบ่ครับ
ยัง
เอา15,500ครับพี่น้อง
ครับตัวน้อยอีก10,500นะครับ
ตัวนี้15,500ครับตัวน้อยๆนี่ 10,000
ครับ 15,500พ่อ 15,000ครับผม
ตัวน้อยนี่15,000นะครับพ่อ
ครับ15,000ตัวน้อยๆครับ
น้อยๆนะครับ เอา
เนี่ยพอ
ให้เบิ่งตัวนี้ครับ
จังที่ละพอ
15,500ตัวนี้เด้อพี่น้อง
ตามสูตรมันพอตามสูตรมัน
15,500ในตัวนอกๆเนี่ยครับ งัวแม่ครับ ค่อนข้างชัดอยู่ครับอันนี้ตัวน้อยครับตัวนี้15,000ครับ มีโอกาสได้เบิ่งด้านใน10,500 บาทครับพี่น้อง เด้อ งัวผู้เด้อครับตัวนี้ เอา ผู้ใดสนใจ โอเคครับ ครับสำหรับการถ่ายทำนะครับคลิปสำรวจราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านโนนสะอาดตำบลโนนสะอาดอำเภอแวงใหญ่จังหวัด ขอนแก่นนะครับก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากตลาดนัดโคกระบือแห่งนี้ไว้นำเด้อครับเด้อ บริหารงานโดยเฮียเอครับคนเก่งของเฮานะครับผู้ กว้างขวางในละแวกนี้ครับผม เปิดให้บริการทุกๆวันพฤหัสนะครับของทุกสัปดาห์นะครับเด้อ ตลาดก็ยังมีพื้นที่ให้รองรับอีกหลายขั้นหลายโตเลยเด้อครับเด้อเรียนเชิญนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ครับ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  คือมันตัวน้อยของข่อยมันตัวน้อยหมูยัง
สวัสดีครับ